นิทานอีสปเรื่องทองคำกับก้อนกรวด ประเทศอันไกลโพ้นมีพ่อค้ามาจากประเทศอื่นได้เข้ามาขายทองคำ แต่คนในประเทศนั้นไม่รู้จักทองคำเลย จึงไม่สนใจที่จะซื้อมาครอบครองพ่อค้าแปลกใจเลยร้องถามว่า อ้าวเจ้าไม่รู้จักทองคำเลยหรือมันเป็นของมีค่าสำหรับประเทศข้ายิ่งนัก เจ้าไม่ต้องการของมีค่าของข้าบ้างหรือ ชาวบ้านตอบว่า ไม่หรอกข้าเอามาก็ใช้ไม่เป็นไม่รู้ประโยชน์ของมัน หากเจ้าคิดว่าของของข้าไม่มีค่าข้าอยากจะรู้ว่าของมีค่าของประเทศเจ้าคืออะไร หากไม่ใช่ทองคำ ก้อนกรวดไงมีค่ายิ่งนักสำหรับประเทศเรา นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ไม่ควรยึดติดกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่คิดว่ามีค่าสำหรับเรา เพราะบางทีของที่คิดว่ามีค่านั้นอาจจะดูไร้ค่าสำหรับคนอื่น พุทธภาษิตตุถีสุขาอิตรีตะเรน ความสันโดษด้วยปัจจัยตามมีตามได้ นำสุขมาให้